แต่งตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วครับมานะฮะมันเป็นความสุขในชีวิตผมนะครับมา ก็หลังจากหมดภารกิจนี่ น่าจะต้อง เอารถบ้านเนี่ยตะเวนออกรับจ้าง แต่งข้าวหลามไป ไม่ต้องรับจ้างใครลูกศิษย์ลูกหามาก็ทำให้แนะนำให้อะไรให้นะครับแล้วก็ นอนตามอุทยานไปมันน่าจะเข้าท่าดีนะครับ มือไม้นี่ดำหมดครับมาเนี่ย และล้างไม่ค่อยออกด้วยต้อง ใช้สกอตไบรท์ขัด ต้องใช้สกอตไบรท์ขัดเลยเพราะว่าไอ้คราบน้ำมันมันไปฝังอยู่ นะฮะ อะไรที่มีความสุขในชีวิตก็ทำไปเถอะครับมานะครับ อะไรมี เราไม่รู้ว่า ประทานโทษนะชีวิตไม่แน่นอนจริงๆเลย ขับรถ เหมือนกับท่านหนึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับขับรถไปที่ ผ่านถนน ทางพระโขนงบางนาน่ะ มีไอ้บ้าโรคจิตน่ะ มันเอาก้อนหินขว้างจากสะพาน ลงมา โดนเขาตุยเลย โอ้โห ไอ้นี่เหี้ยจริงๆมันโดนข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับการที่เอาก้อนหินขว้างมาเนี่ยนะครับข้อหาที่โดนเนี่ยคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ แล้ว ผมไม่รู้รายละเอียดข่าวนะ แต่ผมคาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยความสูงน่าจะประมาณ150เซนติเมตร สาเหตุที่ผมสันนิษฐานอย่างนี้คือ คนที่ความสูง150เนี่ยจะขาสั้น หรือจะเป็นคุณผู้หญิงหรือจะขาสั้นนะครับหรือจะขาสั้นนะครับ ไอ้โอ ไอ้ส้นตีนเสือกโทรมาตอนไลฟ์มึงดูที่ว่ากูไลฟ์อยู่หรือเปล่าแล้วผมก็ปิดไม่ได้ แล้วจะปิดยังไงวะ ทุเรศชิบหาย เพิ่งจะตื่นโทรไปแล้วผู้ใหญ่โทรไปแล้วไม่รับ และตื่นนี่คือนิสัย ไอ้คนแก่นี่ตีสี่ก็ตื่นผมสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย น่าจะความสูง150สาเหตุที่ทำไมสันนิษฐานอย่างนี้ เพราะว่าปกติเนี่ย คนสูง150เนี่ยขาจะสั้น จะเลื่อนเบาะไปข้างหน้า จะเลื่อนเบาะไปแทบจะติดพวงมาลัยเลยครับไม่นั้นจะ